เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม 8 Ball Pool นะครับ หรือว่าเกมสนุกเกอร์ที่เราตามหากันนั่นเองนะ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นโปร 50 บาทนะครับผมเป็นไม่ได้ฟรีนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเอามาแจกนั่นเองนะ ผมก็พูดหลายรอบแล้วนะครับผมเผื่อว่าใครยังไม่ได้เล่นนะครับ ลองมาเล่นดูได้นะครับผมโปร 50 บาท ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่า ผมไปดูของฝรั่งอันนึงนะครับ200ต่อชั่วโมงนะ ผมซื้อไม่ไหวจริงๆนะครับผม หรือว่า300นะผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับลองพิมพ์ไปเลยนะว่าโปรเกมสนุกหรือว่า 8 Ball Pool Mod APK นะครับ จะมีช่องที่เขา ให้เสียตังค์ซื้ออยู่นะครับ ชั่วโมงละ300หรือ200ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ ก็เป็นดีนะ ผมว่าเขาดีนะครับ หมายถึงแบบว่าโปรดีมากเลย ถ้าใครอยากได้โปรฟรีไปลองใช้นะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ คอมเมนต์ปักหมุดนะ ลิงก์ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ลิงก์ยากนะครับผมก็แนะนำให้สมัครสมาชิกนะ จะได้ลิงก์แบบโหลดโคตรง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวนะทำไมผมยิงไปแล้วมัน แค่นี้พอ ดูผมไม้เดียวหมดสนาม มันช่วยเล่นได้เยอะจริงๆนะครับ อุ๊ย เบาไปปะ อืดนิดเดียว โอ้โห เบาไปนิดนึง อ้าว ผมแย่แล้วครับ เขาเหลือแค่2ลูกเอง ดูงี้น่าจะยิงแบบแรงๆไปเลยนะ โอเค สามารถเชื่อมกับ Facebook ได้นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ตั้งชื่อว่า มาบอกเรื่องโปรฝรั่งดีกว่านะครับผม โปรฟรี อุ้ย โอ้โห เขาจบเกมไหมเนี่ย เขาชนะผมแล้วนี่ ก็พูดถึงโปร300ที่ โอ้โห แพ้เฉยขนาดเล่นโปรนะเนี่ย เรียบร้อยเลยแพ้เลยครับ ต้องเอาจริงแล้วผมต้องเอาจริงแล้วผมติดเล่นเกินนะครับ ผมคุยกับคนดูไม่ได้โฟกัสไงนะครับ โอเคเอาใหม่ ผมมีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย เหลือ1,000เดียว เดิมพันไปเลยครับ1,000มาดิ เอาจริงแล้ว Speedy Legend นะครับผม ก็ใครกำลังหา อุ้ยโหลง2เห็นไหมผมเอาจริง ผมเอาจริงด้วยนะครับ ใครกำลังหาโปรตังนะครับ ไม่มีนะ แล้วผมเอาจริง แล้วผมเอาจริง ลูกไหนดี ลูกม่วงเนี่ย ไม่ลงหรอกลูกขาวอะ ส้มได้ป่าวะ ผมต้องเอาจริงนับ ไม่งั้นติดเล่นเกิน อุ๊ย ลงว่ะ เต็มเต็มเน้นเน้น ผมบอกเลยว่า คนเดียวหมดสนาม เชฟ ดูครับ วิธีการชิ่ง ปัก ปัก เป็นไง ฝั่งเขางงอ่ะ บอกเลย ผมบอกเลยว่ามีงงงับ เหลือลูกเดียวอ่ะ อุ๊ย ลูกขาวจะลงอะดิ โอเค ลองดูครับ โอ้โห ตึงเกิน ผมบอกเลยว่ามีงง ผมบอกเลย ถ้าเป็นคนธรรมดา ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย ผมว่าน่าจะยากนะครับ ลูกเมื่อกี้ อุ๊ย มีสิทธิ์นะเนี่ย นะครับ โปรฝรั่งก็คือแบบสามารถล็อกได้เลยว่ายังไงนะครับ ลงปะ ลงว่ะ โคตรโหด เอาดี ผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ยูวิน เรียบร้อยครับ ผมไม้เดียวจบ ประมาณนี้ ถ้าผมโฟกัสก็จะแบบโหดเกินอะไรประมาณนี้นะครับ ได้ฉายามาด้วย เขาบอกว่า can't play like now ไม่เล่นด้วยแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่า โอเค ก็สำหรับ ก็ประมาณนี้นะครับ โปรฟรี 50 บาท มันก็จะสามารถเล่นได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้อย่างอื่นผมก็ไม่มีให้แล้วนะครับ ก็ต้องไปเช่าฝรั่งเอานะครับผม ถ้าใครอยากได้นะ ถ้าใครอยากได้ไปเช่าฝรั่งเอานะครับ ชั่วโมงละ300นะ นะครับ โอเค มันดีกว่านี้เยอะผมบอกเลย แบบสามารถเลือกลูกที่จะยิงได้นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องมาเล็งเองอะไรแบบนี้นะครับผม แต่เขาก็ไม่มีโปรเงินให้อยู่ดีนะ โอเค โอ้โห ลูกเขาดีมาก ผมยิงไปไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ไม่ลงนะ ผมว่าไม่ลง ตัวนี้น่าจะลงละ เพื่อ จะบอกนะว่าโดนไม้เดียว เปิดก่อนได้ปูดครับ เรียบร้อยเลย โดยลูกนี้ยากอยู่ ลูกนี้ยากอยู่ครับ ไม่ ทำเป็นยิง ผมจัด อุ๊ย โอ้โห ผมจัดลูกแดงก่อนเลย หมับเขาให้ อุ๊ย อุ๊ย เขาทำไม อ๋อ ลูกขาวลงเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเอาจริง นี่นะครับ มันเป็นสูตรหลักการให้มาแบบ ตก ตรงลูกสีฟ้าพอดีเราจะได้ยิงยัดไปเลย ปัก นี่ แล้วก็ไปลูกเขียวนะครับ ไปลูกเขียวต่อ ตึบ แล้วไปลูกม่วงต่อครับ นี่ เป็นไง หลักการ ตึงๆ หลักการฟิวเฟียว หลักการฟิวเฟียว แล้วไปลูกส้มต่อครับ อุ้ย โอ้โห ค่อนข้างจะเล็งยากนิดนึง นี่ครับ ยิงกระจาย ยิงกระจายแล้วไปลูกเหลืองต่อปะ โอ้โห โคตรแม่น แม่นเป๊ะ ผมต้องแบบเล็งมาฝั่งนี้นิดนึง โอเคครับ ปัก นี่ แล้วก็ลูกดำครับ ลูกสุดท้าย ลูกดำลูกสุดท้าย แบบปังๆ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้ย แล้วเวลาจะหมด ผม บัก เรียบร้อย เออ ชนะไหม อ้าว แพ้เหรอ อ้าว ทำไมผมแพ้อะ What the hell โอเค ช่างกันแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปร50 บาท แล้วก็เอามาแจกฟรีแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ